โอเคครับ กูชอบบาส take หนึ่ง
มึงยังไม่หายอ่ะ
เออช่างแม่งเหอะ เรื่องอะไรวะ
กูชอบบาส
เอาดีน้ำลายไหลนะ
Cut
พอแล้วไอ้น้ำลายไหลตลกอยู่นะ ไม่แต่ว่าตรงนี้มันมั่วๆได้อยู่ไอ้ตรงแบบเล่ามายังไงอะไรเงี้ยแบบมัน
เออมันมั่ว จริงปะเนี่ยแล้วก็แบบอะไร
ตีกัน ไอ้ปะล่ะ
เอาอีกได้เอาอีก
อีกสัก take หนึ่ง take สอง
กูชอบไอ้บาส
เอาดี
มึงอย่าบอกใครนะ
ขอโทษไม่ไหวว่ะเนี่ย
Cut cut cut
ไม่รู้เมื่อกี้มั่ว
อันนี้ไม่ไหวจริง
แต่ครึ่งแรกเมื่อกี้ดีนะ
take สาม
กูชอบไอ้บาส
เอาดีจริงไหมเนี่ย
เออ
เร็วอ่ะเล่ามาก่อน
ไม่แป๊บนึง
เล่ามาก่อนเร็วกูอยากรู้
แป๊บนึงกูเขินอยู
แหม่ ทำเป็นเขินเร็ว
แต่ว่ามันมาจริงเว้ย
ๆไปไหน
กลับบ้านกับกูแต่ว่าแบบแล้วบนรถอย่างเงี้ยมันก็มีแบบ
อ๋อ
moment กุ๊กกิ๊กอะไรกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แหม
ขำอะไร
อะไงต่ออะไม่ไงต่อเขินอะไรเนี่ย
ขำอะไร
Cut
เอ้ยได้อยู่
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไหวอยู่
พี่ช็อตตอนนี้พี่แบบไปไหนอันนี้คือหยอดมุกป่ะ
ไปไหนมันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วไง
ตลกมาก
มันมีตรงที่มันเงียบๆแป๊บหนึ่งอะก่อนที่พี่ฮาร์ทจะแบบว่าขำอะไรอะแล้วมีก่อนที่มันจะมั่วกลับไปอะ
อ๋อใช่ใช่
เออ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอเค
กูชอบเล่น
ไปกันต่อไปกันต่อ
ได้อยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ไหว
มา
เก่งมาก
อยู่
ได้อยู่
เก่งมากเก่งมาก
ชวนผมไปเล่นหนังได้นะครับเดี๋ยวผมซ้อมอีกนิดนึง
แต่ให้ผมไปเวิร์กช็อปก่อนนะเดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวผม ทำเวิร์กช็อปก่อนเดี๋ยวผมไปเรียนการแสดงเพิ่มผมได้เลยจริง
จะได้เข้าใจขึ้นได้ลองก็ดีฮะเดี๋ยวไปบทต่อไปต่อ